มาถึงแล้วนะครับศาล แพ่งพระโขนงศาลอาญาพระโขนงข้างหน้านะครับ FC นะครับ ข้างหน้านี่คือศาลแพ่งศาลอาญาพระโขนงนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นสำนักงานอัยการสูงสุด จังหวัดพระโขนงสำนักงานอัยการจังหวัดพระโขนงนะครับเห็นไหมครับ มีป้ายอยู่นะครับ ตึกนี้นะครับอยู่ตรงข้ามกับศาลแพ่งศาล อาญาพระโขนง ที่นี่ถ้าใครมานะครับจะจอดรถด้าน ตรงข้ามศาลเลยนะครับจะมีลานจอดรถนะครับ ข้างในส่วนใหญ่จะเป็นรถ ของท่านผู้พิพากษาท่านอัยการแล้วก็ข้าราชการศาลนะครับ สงวนสิทธิ์ไว้นะครับ เคยมาครั้งหนึ่งจะขึ้นจอดลานจอดรอพอไล่นะครับ ไม่ให้จอด ให้มาจอดด้านทางนี้นะครับนี่ฝั่งนี้ตรงข้ามที่รถ บรรทุกออก อากาศดีมากนี่คือตรงถนนสรรพวุธนะครับ รถมันติดนะครับน่าจะมีการปรับปรุงถนนเมื่อกี้มี รถเก๋งคันหนึ่งเลี้ยวเข้าลานจอดเลยตรงนี้แยกนี้ข้างหน้าเลยนะครับ ย้อนสอนเข้าไปเลยเพราะว่ามันน่าจะรถติดนาน เนี่ยกำลังเคลื่อนนะครับติดประมาณ2 นาทีแล้วนะครับ ให้ดูป้ายศาลข้างหน้าเห็นไหมครับ ศาลแพ่งศาลอาญาพระโขนงเนี่ยเมื่อกี้เขาเลี้ยวเข้าตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเข้านี้เขาก็ตัดขึ้นไปนู่นเลย แอดไม่กล้าทำนะเพราะว่ามันก็ผิดกฎจราจรนะเหมือนย้อนสอนนะ ถึงแม้ว่ารถไม่มีก็จริงนะไม่กล้าขึ้นนะครับ ต้องไปกลับที่เขาให้กลับนะครับ FC เนี่ยตรงนี้ศาลแพ่งศาลอาญาพระโขนงเห็นไหมครับ ข้างหน้า มีป้ายบอกศาลแพ่งศาลอาญาพระโขนง เนี่ยเมื่อสักครู่เขา กลับรถตรงนี้เลยนะแอดไม่กล้ากลับนะเพราะว่า ต้องไปตามกฎจราจรนะครับ เนี่ยมันเลี้ยวตรงนี้จะมีไฟแดงเลี้ยวเนาะสำนักงานเขตบางนาก็อยู่ตรงนี้นะครับเลี้ยวขวาไป ถ้าใครไม่เคยมานะ นี่คือย่านบางนาโรงพยาบาลบางนานี่นะครับ มีป้ายเลี้ยวขวาเข้าไป สำนักงานเขตบางนาการไฟฟ้า นครหลวงเขตบางนาก็อยู่ตรงนี้นะครับสี่ใกล้ๆศาลเลยนะยิ่งเยื้องใครมาศาลก็มาติดต่อ all in one เลยนะครับมาทั้งประปามาทั้งโรงพยาบาลมาทั้งไฟฟ้าสำนักงานเขตแล้วก็มาทั้งโรงพยาบาลบางนา รวมทั้งมาศาลด้วยนะครับ ที่จะให้จอดรถ เดี๋ยวก็ ยูเทิร์นนะครับ กลับรถแล้วก็เข้าไปใน ที่เขาให้จอดเมื่อสักครู่นะครับ นี่ก็ใกล้จะ8 โมงแล้วนะครับยังมีเวลานะครับ เพราะว่าศาลนัด9 โมงครึ่ง เผื่อท่านจะลงบัลลังก์นะก็น่าจะประมาณ10 โมง มีเวลาเตรียมตัว2 ชั่วโมง EP 2เช้านี้นะครับที่บางนากรุงเทพมหานครนะครับ กำลังเข้าหาที่จอดรถนะครับ อยู่ท้ายแท็กซี่เขียวเหลืองนะครับ นี่อันนี้ ฝั่งนู้นก็รถมาจากถนนสรรพวุธนะครับ ด้านท้ายๆ โอเคนะครับเดี๋ยวขอลงคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าไฟเขียวแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ